เหมือนโปรแกรมมันตอนแรกมันไม่รันก็ดูสดๆเล่นน้อยหน่อยครับแต่ว่าดูเกมทุกวันอันนี้ไหนๆก็จะดูเกมแล้วก็เลยลองดูว่าในช่องมีใครอยากจะดูด้วยกันหรือเปล่าก็เลย ลอง Live ดูนะครับก็เกมที่เอามาดูเนี่ยเป็นเกมของเชจองก้าวดั้งแล้วก็มีน้องยูฮาคนนี้นะครับที่เขา น่าจะทำสถิติเป็นคนที่ขึ้นดั้งเร็วที่สุดของเกาหลี ก็อายุ 11 ขวบนะครับเหมือนจะทำลายสถิติเก่าของโจฮุนยุนนะครับเดี๋ยวเราลองมาดูเกมนี้กันเลยผมก็ยังไม่ได้ดูนะเดี๋ยวเราดูไปด้วยกันเลยครับ ใครอยากจะถามอะไรก็ พิมพ์มาได้นะครับ อันนี้น้องเขา ก็ได้หมากดำนะครับส่วนเชจองเนี่ย เขาจะต่อโคมิให้ ก็จะเป็นเกมที่เสมอกันแต่ว่า ขาวเนี่ยไม่ได้โคมิ อันนี้ก็เปิดจุด44กับจุด43ทั้งคู่ ดำล้อมมุม ขาวตีมุมทางขวาบน อันนี้ดำตีสวนกลับที่ซ้ายบน ขาวรับด้วยเม็ดทะแยง ดำกลับมาป้องกันมุมที่ทางขวาบน ขาวตีกระหนาบ ตรงนี้ ถ้าเล่นนะครับผมก็คิดว่าน่าจะเดิน เม็ดนี้ใหญ่ จับเข้า33ใหญ่นะครับถ้าเล่นก็เนี่ยชอบ2เม็ดนี้ แต่โอเคเขาเลือกเล่นเม็ดนี้นะครับตีทางด้านนอกก็เป็นตาที่ใหญ่ ขาวป้องกันทางด้านซ้าย อันนี้ก็น่าจะเป็นรูป ที่โจเซกิ AI เนาะเดินตามมาแอบมอง ครับขาวเชื่อม ดำเดินตามมา ขาวเดินเม็ดนี้ จริงๆเราอาจจะคุ้นกับว่า ขาวน่าจะเล่นเม็ดนี้ แต่เล่นเม็ดนี้ครับ เดี๋ยวสีดำเนี่ยก็ยัง เดินที่นี่รอดได้อยู่ดี ยังไงดำก็ยังมีเม็ดที่รอดในมุมได้ ตัวนี้ก็เลยอาจจะเป็นรูปที่ใหม่ขึ้นที่ขาวเนี่ยจะทำโครงสร้างด้านนอกใหญ่ๆ ดำเล่นเลย เราจะลองคิดตาม สนุกสนุกนะครับถ้าขาวเนี่ยอยากจะโจมตีเต็มที่เลยเขาจะเดินปิด ที่ซ้ายบนแบบนี้ ลองดูกันนะครับว่าขาวจะทำยังไงโอเคเขาเลือกยังไม่ให้รอดนะครับเม็ดนี้ความหมาย แล้วดำจะทำยังไงต่อ โอเคก็ดำก็ทิ้งมือนะครับแล้วก็ไปเลือกที่จะตีกระหนาบขาว1เม็ดทางด้านบน เดี๋ยวเราดูก่อนนะครับว่าขาวจะทำอะไรตอนนี้แบบทางเลือกมันค่อนข้างจะเยอะอยู่ ขาวก็เลือกตีกระหนาบนะครับก็พยายามที่จะแบบทำให้โครงสร้าง ด้านซ้ายเนี่ยใหญ่ ดำเม็ดนี้นะครับเป็นสร้างรูปร่าง ขาวก็น่าจะล้อมนะครับน่าจะเบียดขึ้นมา โอเค ดำน่าจะต่อนะครับลองดูกัน โอเคแลกเม็ดนี้ก่อน รับแล้วเดินปากเสือไหม โอเค ขาวก็ต้องเชื่อมอยู่แล้วนะครับเม็ดนี้ โอเคแล้วดำค่อยต่อออกมาจาก1เม็ด ขาวก็น่าจะล้อม โอเค คิดว่าต่อไปเนี่ยเดี๋ยวดำน่าจะเดิน ตามมาเพื่อรอดนะ ใช่ไหม โอเคนะครับ ขาวปิดก่อนได้ ขาวปิดก่อนได้ ขาวยังไม่ได้ปิดโอเคอาจจะกลัวไม่เซนเต้ ขาวก็เดินเม็ดนี้ครับจะสู้กับดำ1เม็ดทางด้านบน เดี๋ยวลองคิดแบบสนุกสนุกดูว่า เขาน่าจะทำอะไร ผมคิดว่าเขาอาจจะ ดำอาจจะล้อมมุมก่อนนะ คิดว่าอาจจะเป็นแบบนี้เดี๋ยวดูกันครับว่า เขาจะทำอะไร โอเค ดำเนี่ยก็เดินเม็ดนี้นะครับก็พยายามจะช่วย1เม็ดทางด้านบนเลย อันนี้มันก็เป็นเม็ดมาตรฐานนะครับแต่ว่ามันก็แสดงว่าดำเนี่ยเขาตัดสินใจที่อยากจะสู้ โดยพื้นฐานเนี่ยรูปร่างที่ดีก็น่าจะมี2เม็ดนะครับก็คือถอย เนี่ยคือไม่อยากให้ดำเนี่ยได้ สร้างรูปร่าง แต่ถ้าเม็ดที่จะกดดันมากขึ้นเนี่ยก็จะเป็นเบียดขึ้นมา รูปนี้อาจจะถอยนะผมคิดว่าอาจจะถอย โอเคถอย ไอ้ดำน่าจะมีเม็ดกระโดดมาเฉยๆสร้างรูปร่าง เป็นอย่างนั้นไหมโอเค พอดำกระโดดมาแบบนี้ดำก็ดูจะรอดได้นะครับ คราวนี้เนี่ยขาว2เม็ด ก็ยังไม่มีฐานเหมือนกันอันนี้มันก็เลยเป็นลูกที่ดำเล่นได้ เราต้องดูว่าขาวจะทำอะไรกับขาว2เม็ด โอ้ เม็ดนี้นะครับโจมตีด้วยหมากกดหัว เม็ดนี้ดำนะครับก็พยายามยึดจุดที่จะทำสองห้องได้ง่ายๆ คือตรงกลางเนี่ยเขามีห้องแล้วก็น่าจะเบียดทางด้านบนก็เพิ่มอีกห้องได้ คิดว่าขาวน่าจะเดิน เป็นล้อมแบบนี้นะครับ มันจะได้แบบว่าช่วยส่งเม็ดให้แข็งแรงด้วยเดี๋ยวลองดูว่าจะใช่ไหม อ๋อโอเค เม็ดนี้เขาจะเดินกดดันมากกว่าที่ผมคิดไว้ โอเคดำกด ขาวดันมา ดำก็ต้องเชื่อมอยู่แล้วเนาะ โอเค ขาวน่าจะปิดนะครับทางด้านขวา แล้วดำก็น่าจะเดินรอด โอเค เป็นอย่างที่เราคาดการไว้ ตรงนี้เนี่ยขาวน่าจะได้ขยายออกมาทางด้านขวา นี่ก็ขยาย ให้มาได้มากที่สุดแล้วก็อาจจะเข้าไปลดที่มุมพยายามแบบ กดดันดำเชื่อมก่อน ขาวปิดไหมขาวก็น่าจะปิดนะเล่นแบบนี้แล้ว โอ้กลับมาป้องกัน ดำอาจจะเดินให้กลุ่มแข็งแรงก่อนนะครับ ว่าอาจจะกระโดดออกมา ตัดนะครับตัดขาวก็อันนี้น่าจะชัวร์นะขาวก็น่าจะต้องอัตลินะครับ โอเค ดำจับกินเลย โอเคดำมั่นใจว่ากลุ่มนะครับ กลุ่ม5เมตรนะครับทางด้านบนเนี่ยไม่เป็นอะไร ก็เลยมา เดินเม็ดนี้นะครับ โอเคแล้วมันนี้เป็นแบบที่คิดไว้นะว่าเม็ดนี้ใหญ่นะครับขยายโครงสร้างด้านขวา เม็ดนี้ก็เป็นเชิงจุดสันเข่านะครับก็คือขยายโครงสร้างของดำนะครับออกมาเดี๋ยวถ้าดำได้เดิน ทางด้านล่างเนี่ยน่าจะใหญ่ แล้วก็เม็ดนี้กดโครงสร้างของขาวทางด้านซ้ายด้วย โอ้ขาวเลือกปิดมุมเลย คิดว่าดำน่าจะเลือกเม็ดขยาย นะครับน่าจะเป็นเม็ดนี้นะ เม็ดนี้น่าจะเป็นจุดสำคัญของโครงสร้างเลย โอ้ ดำเล่นเม็ดนี้คือแบบทำตรงกลางเนี่ยให้ใหญ่มากๆ แต่แบบนี้ขาวก็น่าจะเข้าได้ง่าย ตอนนี้ขาวน่าจะตัดสินใจอยู่ว่าขาวอ่ะจะช่วย ทางด้านขวาหรือเปล่า อาจจะเป็นเม็ดนี้หรือเม็ดนี้ ซึ่งถ้าเกิดขาวนะครับเลือกช่วยด้านขวาเนี่ยดำล้อมแบบใหญ่มาก นะครับล้อมแบบใหญ่มาก แต่อีกวิธีหนึ่งก็คือขาวเนี่ยอาจจะเข้ามาเลยนะครับ เนี่ยตรงนี้เป็นจุดตัดสินใจเดี๋ยวเราดูกันนะครับว่าขาวเขาเลือกอะไร โอเคอ่ะเขาเลือกเข้าเม็ดนี้ พยายามที่จะกดดัน ดำ4เม็ดด้วยนะครับ คิดว่าดำน่าจะหาเม็ดที่ป้องกันออกมาจากกลุ่ม4เม็ดนะ โอเคแบบนี้ก็อย่างนั้นนะครับอันนี้ขาว น่าจะ ขยายนะครับสร้างฐานให้ขาว1เม็ด กลับมารับเลยอย่างนี้ดำน่าจะโจมตีแล้วล่ะ ดำน่าจะโจมตีละ มาเล่นด้านบน โอเคเลเวลโปรนี่ โอเค เอ๊ะ แต่เม็ดนี้ ก็ดูเม็ดนี้นะครับก็ดูเข้าใจยากอยู่นะ ทำไมสลับไปเล่นด้านบน โอเคแต่ขาวก็ เนี่ยเขาก็ยอมทิ้ง1เม็ดได้ครับ เขายอมทิ้ง1เม็ดด้านบนแล้วก็มาช่วย เอาเม็ดที่เพิ่งเล่นไปเนี่ย เทียบมูลค่ากับที่เล่นด้านบนเม็ดด้านล่างก็ใหญ่มากๆโอเคเอาแรกต่อไปตาขาว ถ้าเล่นแบบ ง่ายๆในพื้นที่ก็น่าจะเป็น2จุดนะครับก็คือ เดินอาจจะเดินอย่างนี้ก็ใหญ่ เดินทางด้านล่าง ก็เป็นตาที่ใหญ่คิดว่าเปอร์เซ็นต์อาจจะ เดินอันนี้คิดเอง <laughs> อาจจะเป็นตรงนี้มากกว่า โอเค ผมเลือกเดินตรงนี้ ดำก็น่าจะเล่นอะไรที่เกี่ยวกับล้อมทางด้านซ้ายนะ รับก่อน ขาวปีด ดำเดินเสริมรูปร่าง เม็ดนี้ถ้าในรูปร่างแบบนี้นะครับที่เล่นออกมาเนี่ย เม็ดนี้ก็จะเป็นแบบ เป็นเม็ดที่ใช้บ่อยเหมือนกันนะครับที่ขาวเนี่ยใช้สร้างรูปร่าง ดำอาจจะตัดไม่ได้เพราะว่าถ้าดำตัดเนี่ย ขาวจะตัดกลับเนี่ยอันนี้ดำก็ไม่คุ้ม ถ้าดำเล่นเป็นเม็ดประมาณถอยเนี่ยการแลกเม็ดออกไปเนี่ยมันก็ทำให้ขาวเนี่ยได้เปรียบขาวไม่ได้เสียอะไร ก็คิดว่าดำน่าจะถอยแหละ โอเคอันนี้ขาวน่าจะเดินที่อื่นนะครับคิดว่าน่าจะเดินทางด้านซ้ายนะ โอ้รับก่อน โอเค ดำน่าจะทำอะไรกับด้านซ้ายค่อยๆเดินนะครับ เขาอาจจะกลัวว่าถ้าเล่นตามม้าเนี่ยเดี๋ยวขาวอาจจะตัดได้ ค่อยๆเดิน อันนี้ขาวก็น่าจะรับใหญ่นะครับน่าจะรับ โอเค ตรงนี้ดำก็น่าจะเดินจุด โครงสร้างที่ใหญ่ต่อ อาจจะเป็น กดแบบนี้ไหม โอเค อันนี้ดูเป็นตาที่น่าสนุกนะครับเดินประชิด ที่หัวของขาว คิดว่าขาวอาจจะก็ต้องดูนะครับว่าขาวเนี่ยจะต่อหรือจะเบียด แต่ถ้าไม่ด้านนอกดำก็แข็งแรงอาจจะแค่ต่อนะอาจจะไม่ได้ขึ้นนะครับอย่างนี้ คือแรกอย่างนี้ออกมาเนี่ย ดำก็พอใจนะเพราะว่าสีดำเนี่ยสามารถสร้างทางด้านบนได้ง่าย เนี่ยครับ เม็ดนี้ก็ทำอย่างแรกเนี่ยมันทำให้กลุ่มทางด้านซ้ายเนี่ยมันแข็งแรงนะครับแล้วก็พอเป็นรูปร่างดีแบบนี้ก็อาจจะทำโครงสร้างตรงกลางได้ต่อ ทีนี้ขาวอาจจะ อันนี้น่าจะต้องทำอะไรกับโครงสร้างตรงกลางของดำนะครับเพราะว่า ดูจากตรงอื่นเนี่ยก็ไม่ได้มีตาที่ใหญ่ละ นี่เขาค่อยๆเข้านะครับไม่ให้ดำเนี่ยได้ล้อม โอเคดำเดินเม็ดนี้เนี่ยกดโครงสร้างขาวด้านขวา ขาวขู่ ดำเชื่อมอยู่แล้วครับเม็ดนี้ไม่มีทางเลือก ขาวอาจจะอันนี้ทายว่าขาวอาจจะประมาณนี้นะ โอเคอาจเฉียดไปนิดนึง เป็นขาวค่อนข้างเข้ามาเยอะนะครับ เข้ามาใกล้ดำ ดำน่าจะต้องหาทาง กดดันกลับ โอเคอันนี้ก็คือตัดไม่ให้เชื่อมกับกลุ่มทางด้านล่าง นี่ขาวน่าจะต้องหนีขึ้นไปทางด้านบน แรกเป็นนี้ก่อน ทำรับครับ โอเครับ เม็ดนี้เขาพยายามก็คือเดินจาก2เม็ดนะครับแต่ก็พยายามที่จะกดรูปร่างของดำไปด้วย ครับแล้วก็อันนี้ก็เป็นดูเป็นรูปร่างที่ดี ถูกตัดน่าจะไม่ไหวนะครับน่าจะต้องเชื่อมทางด้านล่าง โอเค ดำเดิน เม็ดนี้ก็กดดันขาว3เมตรตรงกลาง ขาวต่อดำต่ออันนี้ขาวน่าจะตามม้านะครับน่าจะตามม้า แรกทางด้านล่างดำรับที่มุมโอเค ขาวแรกนี้มือนำ ดำเชื่อม ขาวน่าจะกลับมารับจาก4เม็ดนะครับ เดินถามก่อนว่าจะทำยังไงก็น่าจะปิด เม็ดนี้ ขาวเบียด ดำต่อ ขาวเชื่อม พอตรงนี้ได้เล่นออกมาเนี่ยได้กดดัน ดำ3เม็ดถ้าดำง่ายๆดำน่าจะเชื่อมก่อน ดำ สู้กลับเลยนะครับอันนี้ โจมตีขาว2เม็ดกลับ เบียดออก ดำกด ต้องคิด ถ้าตรงนี้วิธีคิดก็อาจจะแบบ เดินเชื่อมหรือไม่ก็ ถ้าสู้หน่อยก็อัตลี ต้องเปรียบเทียบว่าแลกมาแล้ว อย่างนี้จะเป็นยังไง คิดว่าขาวอาจจะอัตลีขึ้น เพราะว่าได้เซนเต้คุ้มอยู่ครับถึงจะเสีย1เม็ด ดำก็ไม่กล้าเล่นลูกนี้ ครับเขาไม่กล้าที่จะแบบแลก เพราะว่าเดี๋ยวขาวได้โจมตี กินขาวกิน สุดท้ายก็ได้เดินเชื่อมเม็ดนี้ ดำได้มือนำ น่าจะถึงเวลาแล้วล่ะน่าจะได้ปลาม้ากด โอเคเขากดดันมากขึ้นใกล้เคียงนะครับ เออมันนี้ก็ดีนะครับเพราะว่าถ้าเบียดขึ้นมานี้มีพลังที่จะกดต่อ ขาวพยายามถอยออกครับ เดินล้อมไหมอันนี้ดำน่าจะยังเดินกดดันขาวกลุ่มนี้อยู่ ทิ้งเลย คิดว่าขาวเชื่อม1เม็ดไม่น่าจะใหญ่ นะครับ น่าจะเป็นไม่เดินปิดทางด้านซ้ายก็ เดินช่วยกลุ่มตรงกลางให้แข็งแรงขึ้นก็น่าจะเป็น2เม็ดนี้ แรกก่อน รับเหรอ โอเคเหมือนเขาหลอกหรือเปล่าเนี่ย เราก็คิดถูกแล้วนะครับแต่ว่าเขา มีถามนิดหน่อย เดี๋ยวปิดตรงนี้นะครับ ดำจะรับไหม น่าจะรับนะครับใหญ่คิดว่าน่าจะเชื่อมนะ โอเค เอาเดินล้อมโอเคอันนี้ ดำไม่รับแล้วนะครับที่กลุ่มที่ถูกล้อมอยู่เนี่ยรอดแล้วอันนี้ดำต้องพยายาม ที่จะเล่นทำคะแนนต่อเดี๋ยวเราลองมาดูสถานการณ์กันก่อนดีกว่า นะครับ เวลาเล่นเนี่ยถ้าเราคิดอะไรไม่ออกก็นับแต้มไว้ก่อนครับ ลองเริ่มมาจากดูแต้มของดำก่อนที่มุมขวาบน ถ้าเราดูแต้มเนี่ยสีดำน่าจะล้อมได้ประมาณ 30 คะแนนที่มุมขวาบน ที่มุมขวาล่างเนี่ย จริงๆก็ประมาณ10แต้มตีเป็น10แต้มนะครับแต่มีโอกาสกิน2เม็ดเพิ่มแต้มได้ นะครับ30ด้านบน10ที่มุมขวาล่างมี40แล้ว แล้วก็มีกลุ่มทางด้านซ้ายบน ตึ๊ด จริงๆเกือบ10นะประมาณ8เราตีเป็นว่า10แล้วกันจะได้นับง่ายๆนะครับ ในภาพรวมเนี่ยดำมีประมาณ50มาดูขาวกันบ้างนะครับกลุ่มที่ใหญ่ที่สุดของขาวเลยกลุ่มทางด้านซ้าย นี้น่าจะมีประมาณ20นะครับ ต่อไปกลุ่มทางด้านล่าง ประมาณ13นะครับอ่ะแล้วอย่างนี้ไปเลยนะครับตอนมี33แล้ว ทางด้านขวา มีประมาณ10 43แล้ว มาดูที่ ซ้ายบน อาจจะเป็นประมาณ15นะครับ ขาวเนี่ยก็มีประมาณ58ดำมี50นะครับขาวก็ไม่มีโคมินะครับก็สเต็ปน่าจะนำอยู่ประมาณนี้8แต้ม โอเคอันนี้ดำก็ต้องอาจจะหาเม็ดที่ก็เข้าช่วงปิดเกมนะครับเพราะว่ามันไม่ได้มีกลุ่มอะไรที่ จะทำอะไรกันต่อได้ ดำ แลกเม็ดนี้ ขาวกันที่ทางด้านซ้ายปกตินะครับ ดำจับกิน1เม็ด เม็ดนี้น่าจะประมาณ10แต้มนะครับ กิน เชื่อม เม็ดนี้ไม่ได้เชื่อมเฉยๆนะครับอันนี้ถ้าไม่ได้รับ เนี่ยอาจจะ มีโคะ ได้นะครับอาจจะมีเล่นโคะได้ ก็น่าจะไม่มีทางเลือกนะครับขาวดำน่าจะรับนะ ดำน่าจะรับ โอเค ที่เขาไม่รับนะครับเขาก็น่าจะหามือเล่นต่อ น่าคิดว่าตรงนี้ น่าจะให้แข็งแรงสักหน่อยนะครับน่าจะอันนี้ไหม หน้าที่นี่ก่อนโอ้มัน นี้น่าจะแลกไว้เฉยๆนะครับ นี่กดดันอยู่ อันนี้ไม่มีอะไรนะครับ ไม่มีปัญหา กลับมารับ อันนี้น่าจะเดินถอย เดินเชื่อม โอ้ สู้ ต้องเชื่อมอยู่แล้ว น่าจะเชื่อมทางด้านนี้นะครับ โอเค กลับมาป้องกัน เดี๋ยวเอาเชื่อมให้ได้ สุดท้าย2เม็ดขาวเนี่ยได้เชื่อมเป็นมือนำ ดำน่าจะต้องกลับมาเดินที่นี่ โอเค ได้อาจจะได้กดดันแผลตัดนิดหน่อย อาจคิดว่าอาจจะเป็นเม็ดนี้นะครับ โอเคอันนี้ เป็นมือนำนะครับของขาวเขาแรกที่ซ้ายบนก่อนได้ เดินเชื่อม โอเค อันนี้เขาอัตลีตรงๆเลย ดำก็น่าจะแลกที่นี่ขาวกิน ดำก็ล้อมด้านนอก อันนี้ดำพยายามแบบไม่พยายามที่จะช่วย3เม็ดนะครับ ขาวกินเลย น่าจะซ้ำ1เม็ดก่อน น่าจะซ้ำ1เม็ดก่อน โอเค อันนี้ ขาวเล่นสลับไปเล่นปิดเกม ปิดนะครับ เดินที่นี่ ดำเชื่อม ขาวเชื่อม ดำได้มือนำ กินด้านบนก็น่าจะใหญ่ครับ แลกอัตลีก่อนเป็นเซนเต้อยู่แล้วเชื่อม นะครับเล่นด้านบนใหญ่ เชื่อม เม็ดนี้มันประมาณ ถ้านับ ง่ายๆก็ประมาณ8อยู่ในช่วง8 ถึง 10 แต้มนะครับ มันต้องดูว่าสุดท้ายถ้า end game เป็นยังไงนะครับมันเล่นได้ต่อ2แบบก็เลยเป็น8หรือไม่ก็10โอเคกิน จริงๆก็เข้าช่วงปิดเกมแล้วนะครับอาจจะเป็น ประมาณนี้นะครับ นี่เหลือน่าจะไม่ค่อยมีอะไรแล้วจริงๆผลก็มีแอบ spoil อยู่ด้านบนนะครับขาวชนะ6คะแนน โอเค นะครับวันนี้ก็ Live วันแรกนะครับ เดี๋ยวถ้ามีอะไรสนุกสนุกเดี๋ยวจะมาไลฟ์กันต่อในครั้งหน้านะครับก็ขอบคุณคนที่เข้ามาดูด้วยนะคะสวัสดีครับ